อะไรเนี่ยส่งอะไรมาเป็นอย่างนี้เนี่ยมันแก้ไขยากรู้ไหมต้องก๊อปปี้ออกมาทีละตัวแล้วก็แก้ไขให้มันเป็นตัวใหญ่ด้วยกันหมดเนี่ย
ใครส่งตารางมาให้อย่างนี้นะ
ไอ้ลูกค้าสิพี่มันต้องมาเปลี่ยนทีละตัวเนี่ยนะ
เอา เดี๋ยวพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวพิมพ์เล็กเนี่ยนะ
ใช่ใช่มันยากมันยากพอพี่พอจะรู้ไหมมีวิธีไหม
ตายแล้ว มันยากอยู่นะ
ยากจริงอ่ะ
ต้องค่อยๆทำแต่ถ้าปกติก็ค่อยๆแก้ใช่ไหมเอางี้ละกันพี่
ใช่
<coughs> ฝึกขอช่วง
หนึ่งหนึ่งปองนะหนึ่งปอง
มันทำยากอยู่นะ
ยากจริง
สองหน่อยได้ไหมสองป๋อง
สองปองนะสองปอง
ได้ไหมเอาแบบฟู่ๆเปิดแล้วฟู่
ได้ ปองปองนะอย่างเงี้ย
สบายสบายวิธีการนะเอาง่ายๆก่อนเลยนี่เรา
ได้นะ นะ
double click เข้าไปที่ text
อ่าฮะ
แล้วก็กด Ctrl Shift
Control Shift
ถ้าประตูใหญ่นะกด Ctrl Shift U
อ่าเออง่ายว่ะ
ตัวใหญ่หมดเลยแบบนี้เลย แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเล็กหมดก็ Ctrl Shift L ไป
เอ้าแล้วพวกไม่เท่ากันมันก็เปลี่ยนให้หมดอะดิ
ใช่นี่ไหนปุ๊บสมมติเขาเล็กมาใหญ่มาเขาก็จะจัดเรียงให้เรียบร้อยเลย
อื
ปรับให้หมดเลย
มันง่ายอย่างนี้นี่เองได้พี่ขอบคุณครับพี่ลองทำอีกสักสองสามตัวดิ
อย่างนี้นะ ทำเองบ้างได้แล้วมั้ง
เอาละรู้แล้วเหรอ
เย็นนี้นะเย็นนี้นะสองป่องนะ
โอเค สองปองนะ
ป๋องป๋อง
โอเค
ชุ่มคอชุ่มคอ
พี่ ขอบคุณมากครับ
ครับ